เจโพธิ์ดำครับ หนึ่ง สอง สาม ไปครับ เจโพธิ์ดำ รอดบ่ รอดบ่ลูก รอดบ่ เจ เปิดเช็คบินไหม ลืมเบิ่งเช็คบิน ไปอยากเด่นเด่นแต่ยอดยืดสู้บ่ครับ คู่มันได้ 475 นะครับ คู่มันบั้งนี้แหละครับ คู่บั้งนี้แหละได้ 475 โอ้ เทพศักดา บ่แม่นเทพประสิทธิ์ โอ้ย เทพศักดาได้บั้งน้อยนะ บั้งโพดหลายๆ เด้อ บักมันจับมันบ่จำชื่อ สบายสบายครับ เทพศักดา สบายสบายครับ เทพศักดานะครับ ลำตัวไปบ่ถึงกับดีปานใดเด้อ เพราะว่าอยากไปสะดุดยอดแน่นิดนึง แต่ก็ลากเกี้ยวลากโจ้มาอยู่ครับ ของเจโพธิ์ดำนะครับ ลุ้นว่าหางสินอนส่ำใดนี่ละ ของเจโพธิ์ดำ เดี๋ยวนี้ก็ถ่ายทอดสดไปทั้งพู้นละสนามทั้งบึงกาฬนะครับ กำลังรอฟังกันอยู่ แฟนคลับทางนี้ก็ลุ้นกันบักหูอื้อคือกันละ นะ ถึงว่าไปบ่ดี แต่หางก็เบาดีละของเจโพธิ์ดำ ราคาบ่ธรรมดา เบิ่งไปเด้อ หวังได้นอนได้ครับ เจโพธิ์ดำ